สวัสดีค่ะ คลิปนี้ติ๊กตุ้ยนุ้ยจะพาเที่ยว ตลาดมีนนั่งรถไฟสายสีชมพู น้องชมพู ไปลงตลาดมีนแล้วก็เดินตลาดมีน แล้วก็ต่อสองแถวไปนั่ง ไปเที่ยว ตลาดหัวตะเข้ ร่มเกล้ากันค่ะ ลาดกระบังร่มเกล้า ไปกันค่ะเพื่อนๆ กินจังที่ตลาดมิน ของกินเยอะนะเนี่ยถูกเนี่ย โลละ100เอง เดินไปที่รถเพื่อจะ นั่งรถไปตลาด ลาดกระบัง แว่น50 บาท โอ้อันนี้มันอันนี้อะไรสิ180คืออะไรอ่ะ
180คืออย่างดีค่ะ
อ๋อราคาใช่ไหมราคา180
มันจะกรองแสงด้วยสายตา
อ๋อ
ถ้าธรรมดาก็50 บาท
ดูปลาแห้งปลาหมึกแห้ง ตลาดมินนะคะอันนี้ตลาดมินของขายก็เยอะเยอะ นี่ร้านอาหารแห้ง นี่ร้านขนมผลไม้ ลอตเตอรี่ขึ้นรางวัล ข้างในก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารมีตั้งหลายอย่างนะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยคนก็เยอะ น้ำปั่น โรตี แล้วก็มีทั้งหมู มีทั้งอาหารสุกแล้วก็ อาหารสด
อ๋อ
เนี่ยเดินทะลุมานี่ก็จะไป นั่งสองแถวดูเนื้อเนื้อเนื้อ มีร้านเนื้อไก่สดเนื้อสด เป็ดย่างกับเป็ดพะโล้ นี่สองแถวอยู่ทางโน้นสองแถวก็บอกว่าไปลาดกระบังแล้วก็ขึ้น สองแถวที่จะไป ลาดกระบังออกพอดี ไปแล้ว ออกพอดีเลย สองแถวกำลังจะออกจากตลาดนี้แล้วกำลังจะไป ลาดกระบัง รถติดน่าดูเลยนะมินบุรี ตลาดมินรถติด นี่ออกจากตลาดมินกันแล้วออกจากตลาดมินแล้วนะคะ ตลาดมิน ออกแล้ว กำลังเดินทางแล้ว ถนนเส้นลาดกระบัง ตอนนี้รถติดอยู่แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบัง รถคันนี้ก็จะถึงเขาบอกถึงหัวตลาดหัวตะเข้เลย เดี๋ยวเราไปลงที่หัวตลาดหัวตะเข้ ไฟมาพอดี โอ้ยแจ๊ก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  ลงจากสองแถว มาจากมินอ่ะ แล้วก็ เดินขึ้นมาเขาบอกว่า ถึงปากทางเซเว่นเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ก็จะไปเข้าถึงตลาดน้ำหัวตะเข้ เราเดินไปที่ตลาดน้ำเนาะ อันนี้ไปวันธรรมดาเขาบอกว่า วันธรรมดาเขาจะไม่ค่อยมีไม่ได้เปิดตลาด ไอเราพอดีมา วันอังคาร ก็ลองเข้าไปดูว่ามีอะไรให้ดู ไปเรื่อยๆตรงแถบร้านทองเป็นแถวเลยเนี่ย น่าจะเป็นใต้สะพาน ตอนนี้ถึงซอยลาดกระบัง 14/4 แต่เขาบอกว่าซอยมีเซเว่นจังเดี๋ยวดูเดินไปต่อ เข้าไปในนี้ก็มี วัดจีน อ๋อวัดจีน ตลาดอุดมผล ลาดกระบัง 17 อันนี้ก็เป็นตลาดอุดมผลแต่ไม่รู้ว่าใช่หัวตะเข้ไหมต้องถามเขาดูก่อน ที่ตรงทางนี้เข้าตลาดหัวตะเข้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆเลี้ยวขวา เอ้ยเลี้ยวซ้ายเจอร้านขนมเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเจอร้านค้า แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นสะพานอันนี้ ได้ยินเสียงรถไฟ เจอสะพานแล้วสะพานตลาดเก่าหัวตะเข้นี่เลยป้ายหัวตะเข้ ถึงแล้วตลาดน้ำหัวตะเข้ค่ะ น่าอยู่มากเย็นมากเลยอยู่กับแม่น้ำ ที่ร้านขายกรอบรูป เงียบ เพราะว่าเขาบอกว่าวันธรรมดาไม่มีอะไรมีแต่บ้านอยู่ ร้านค้าเก่าๆแบบดั้งเดิมเลย
มึงทำอะไร ฮะ อะไร แต่จ้า
มาสายเขาเก็บร้านแล้วนะ ร้านท่าเรือเขาเก็บแล้ว <laughs> ขายหมดแล้วเหรอคะ อ๋อ เนี่ยร้านริมน้ำ อ๋อเป็นผัดไทย จุด อันนี้ก็จุดนั่งถ่ายรูปแล้วเนี่ย นี่เสื้อผ้า <laughs> อ๋อนั่งเย็บเลย นั่งเย็บหน้าร้านเลย ร้านเขาจัดแบบโบราณแล้วก็น่ารักน่ารักเก๋ๆ นี่คือวันอังคารนะคะที่ไปเนี่ย อ่ะมาชมวิวน้ำตรงนี้น้ำยังไม่ขึ้นสูง ก็ เขาก็มีคนอยู่แบบชาวบ้านแหละ วิถี ชาวบ้านชาว ร่มเกล้า ขนมขนม ตอนเด็กๆเราชอบกิน ร้านผัดไทยอาหารตามสั่งเยอะเลย ตุ๊กแก ตุ๊กแก สหายนิยม แล้วเขาที่นี่เขาก็มีโฮมสเตย์นะ เพื่อนๆก็มานอนได้ อันนี้เราไปเช้าเย็นกลับเลย บ้านเราอยู่ใกล้มี ร้านกาแฟ เขาเปิดเพลง เย็นๆฟัง เพราะเพราะ ร้านกาแฟ นี่ก็ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราข้ามสะ ขึ้นในบนสะพานนี้สิ อันนี้เคสร้านเคฟ โอ้อันนี้ก็มีร้าน คนนั่งเยอะร้านนี้ ร้านสี่แยกหัวตะเข้ มีเรือด้วย ลำปะทิว สี่แยกหัวตะเข้ สวยนะเนี่ย มาเที่ยวนะคะ ตลาดน้ำใกล้กรุงเทพ ใกล้เมืองหลวงที่สุดแต่เป็นของกรุงเทพนะลาดกระบังนี่ยังเป็นเขตของกรุงเทพมหานครนะคะ ทางนี้จะเป็นทางเดินออก เดินกลับไปทางสถานีรถไฟนะ แต่ตุ๊กติ๊ก นั่งรถสองแถวมาจากมิน เดี๋ยวตุ๊กติ๊กก็กลับ ไปทางเดิมคือตลาดมิน กลับตลาดมินเหมือนเดิมบ้านตุ๊กติ๊กอยู่รามอินทรา เพื่อนๆมาเที่ยว ตลาดหัวตะเข้นั่งรถสองแถว8 บาทเองถึงตลาดเลย แล้วเราก็เดินเข้ามาดูดอกไม้สีเหลืองสวยงาม เหลืองทองอลามสวยงาม สุดตรงนี้แล้วเราเดินเลี้ยวไปก็จะไปสถานีรถไฟแต่ ตุ๊กติ๊กก็ กลับทางเดิมทางสองแถวเหมือนเดิม นี่เครือกล้วยอยู่ตรงนี้เลย กล้วยเครือใหญ่มาก น่าอยู่มากเลยค่ะแล้ว เขาขับสกูตเตอร์อะ ดูเนอะดูแบบ นุ่มนิ่มเนี่ย <laughs> ดูสบายสบายนุ่มนิ่มนี่เนาะ เนี่ยคือตลาดที่จอดรถตลาด ตลาดอะไรอะตลาดผลอะไรไม่รู้ ตลาดที่ตะกี้ติ๊กถ่าย เออ สี่แยกหัวตะเข้ เวลาเราถ่ายวิดีโอมันเหมือนมันกลับตีลังกาไม่รู้ใช่ป่ะ สี่แยกหัวตะเข้ค่ะ ร้านอาหารสี่แยกหัวตะเข้ ข้าวปลาแกะ80 บาท เดี๋ยวจะมากินร้านนี้ ร้าน สี่แยก เดี๋ยวไปนั่งตรงโน้นนั่งตรงโน้นได้เลยใช่ไหม บรรยากาศในร้าน น้ำมันขึ้น เมนูร้าน มีน้ำ มีนม มีกาแฟ ปลาแกะเมนูปลาแกะ ชอบกินปลา น้ำซุป อร่อย หมดเกลี้ยง อร่อยค่ะ อร่อยกับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆ นี่ขนาดแค่กี่โมงอะ บ่าย 3กับบ่าย 4เย็นเลย ฝนตกลงมาอากาศเย็น สี่แยก สี่แยกแม่น้ำ ร้านสี่แยกนะคะ บรรยากาศดีค่ะ น่านั่ง น่านั่งกินอาหาร เย็นสบายชิลๆ มาเที่ยวกันนะเพื่อน ใกล้ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ลาดกระบัง นั่งรถแป๊บเดียวถึง หาข้าวกินกับบรรยากาศ หมากฝรั่งสมัยโบราณ สมัยเรายังเด็กน้อย อันนี้ไข่นกกระทาใช่ไหม อันนี้ลูกเต๋า ตอนเด็กๆชอบกินกันเด้อ อันนี้บ๊วย อันนี้ลูกอม มีอันนี้ตอนเด็กๆก็ชอบกิน <laughs> อันนี้คอฟฟี่นม อันนี้ช็อกโกแลตเหรียญ อันนี้โค้กโอเค เท่าไหร่เหรอคะ
40 บาท
40 บาท 40 บาทค่ะ ได้แล้วขนมโบราณ ก็ยังมีแถวนี้นะ <laughs> สมัยเด็กๆก็ชอบกิน 40 บาทไปแล้ว ได้ขนมโบราณแล้ว ทั้งโบราณทั้ง สมัยใหม่ อ๋อนี่เขาวาดศิลปะเนี่ยอ๋อ ว่าใครชอบวาดก็มา วาดเล่นเด็กๆมาวาดเล่น นี่อันนี้คือภาพเก่าๆของทางตลาดเด็กมานั่งวาดกัน บรรยากาศดีนั่งวาดจะได้สวย มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยวิวธรรมชาติน่าอยู่มากเลย ถ้าใครชอบแม่น้ำเนี่ยโอ้โหน่าอยู่มาก ขอบคุณที่ชมและก็ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆมีวิวสวยๆให้ถ่ายนะนี่ ทางเข้า นี่ค่ะฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาดน้ำ นี่ไงคลอง แม่น้ำนี่เป็นแม่น้ำอะไรนะ ปากทางแล้วหลักกลับแล้วเดี๋ยวก็ไป ขึ้นรถคันเดิมกลับ ถึงแล้วตลาดมินลงมาแล้ว กลับบ้านกัน